สวัสดีตอนเช้าทุกคนจ้า วันนี้ก็ไปจ่ายตลาดสดมานะจ๊ะ วันนี้เราได้ปลาหมึกกระดองมาจ้า 250 กรัมนะจ๊ะ ตัวนี้ ก็ซื้อมาเป็นถุงนะจ๊ะทุกคน ก็ได้เยอะอยู่นะ 250 กรัมก็ประมาณ 60 บาท 50 บาทนะ ไม่แพงนะ แต่ก็ได้เยอะ พอได้ทำอาหารได้อยู่นะ ก็เราจะเอามาอะไรนะ ใส่ตำปลานะจ๊ะ ตำปลาเนาะ อยากกินตำปลา แล้วก็จะมี ต่อมาก็จะมีหอยเชอรี่เนาะ ถุงใหญ่อยู่นะ หอยเชอรี่ก็ 30 กว่าบาท ได้เยอะอยู่ ได้ตำหลายรอบอยู่ ตำไม่หมดเราก็แช่ไว้ในช่องฟรีซนะจ๊ะ เอาแล้ววันหลังค่อยเอามาตำใหม่เนาะ ต่อมาเราก็จะได้หมูยอจ้า หมูยอแท่งละเท่าไหร่วะ 20 หรือ 30 บาทนี่แหละ จำไม่ผิด ถือว่าได้เยอะอยู่ หมูยอแท่งใหญ่อยู่นะ ต่อมาน่าจะเป็นปลาดุกจ้า นี่ปลาดุก 3 ตัวจ้า คือแบบตกตัวละเท่าไหร่เนาะ ตัวละเท่าไหร่วะ ตัวละ 30 หรือ 40 นี่แหละ จำไม่ผิดนะ ตัวใหญ่มากจ้ะ เอามาย่าง อยากกินปลาดุกย่างจิ้มแจ่วแซ่บๆ เมนูนี้แซ่บมาก กินกับข้าวเหนียวร้อนๆด้วย อร่อยเข้ากันมาก คิดถึงบ้านนอกเลยจ้ะ ปลาดุก ต่อมาเราก็จะได้ปีกไก่บนจ้า นี่ปีกไก่บนก็ครึ่งโลนะจ๊ะ ครึ่งโลนะจ๊ะ ก็ประมาณ 30-40 บาทเหมือนกัน เขาก็มัดใส่ถุงให้เลย เรายังไม่ทำอาหาร เรายังทำไม่หมดนะจ๊ะ เราแบบวันละเมนูแค่นั้นจ้ะ ซื้อมาตุนไว้ จะได้ไม่ต้องซื้อหลายรอบเนาะ ต่อมาเราก็จะมี อันนี้อะไรเอ่ย ปลานิลจ้า นี่ ปลานิลไซส์กลางเนาะ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนี่ 2 ตัวนี่แหละ จะเอามาต้มแซ่บปลานิล แล้วก็ถ้าไม่ต้มแซ่บก็น่าจะมานึ่งจิ้มแจ่ว 2 อย่างนี่แหละ ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะ ถ้าเราขยันเราก็จะต้มแซ่บ เขาใส่ลากเกล็ดมาให้เลย ต่อมาเราก็จะมีกุ้งขาว อันนี้กุ้งขาวเราใส่อะไรเอ่ย ใส่ตำปลาของเราเนาะ ใส่พอประมาณ แล้ววันนี้ก็จะกิน เอาไว้ใส่ยำมะม่วงด้วย วันนี้อยากกินอะไรที่เปรี้ยวปากเลยสั่งกุ้งขาวมา ตำปลาก็ใส่ไม่เยอะหรอกเพราะเครื่องมันเยอะอยู่แล้วไหนจะใส่ หอยเชอรี่ด้วยไหนจะใส่หมูยอ ไหนจะใส่กุ้งกระดองอีกโอ้โหเครื่องมันแน่นอยู่แล้วจ้า ที่เหลือเราก็จะเก็บเอาไว้ใส่ ยำมะม่วงแซ่บๆอย่าลืมติดตามดูกินยำมะม่วงกุ้งสดนะจ๊ะ แค่นี้จ้าวันนี้ได้ของเยอะมาก ตุนไว้เยอะๆจ้าจะได้ไม่ต้องเสียหลายรอบเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้า